พร้อมยัง
มาเลยครับ
เฮ้ยไอเป็นคนดี เฮ้ยเดี๋ยวเอ้าเฮ้ย
What the fuck
มึงลงไปไหนอยู่นิ่งนี่มึงอยู่นิ่งพี่อยู่นิ่งก่อนอยู่นิ่งก่อน
นี่
นี่ไงตัวเอสโอเคเรากอกันแล้วเราจะกิ้งไปอย่าเพิ่งทิปหน้ากูโอ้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 มึงหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดต่อยแม่งเลยหยุดก่อนพี่เอาน่ะจับแล้วจับแล้วจับแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปช่วยพี่
ดึงขาผมดึงขาผมขึ้น
มึงทีบกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย ทำไมเราทำมันยากขนาดนี้วะ
ไอ้ท่อน้ำนี่มันเข้าได้ป่ะ
เช็ด นี่แหละมันให้เข้าท่อน้ำไม่แหละ
โอเค
มึงก็เข้าสิเนี่ยเข้าโอ้ยกิ้งก็มา ทำเหี้ยแข่งโอลิมปิกอ่ะ
โอเค
เนี่ย
พอ
นี่แค่ด่านแรกนะไอ้เหี้ย
เอาผ่านด่านก่อนก็พอ
อ๋อผ่านด่านก่อนเอ้ามึงทำเหี้ยอะไรนะ
โอเค โอเค
พี่ลงจับขาผมโอเคผมจะส่งพี่ไป เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเฮ้ยมันบินได้ด้วยดูดิ
สวิงกิ้งแล้วเนี่ย
อ้าวผมเป็นสีชมพูเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวกูเป็นสีอะไรเนี่ย
ผม
ตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค โอเค โอเครอดแล้วโอ้ยเหี้ยโอ้โห
โอ้เชี่ย
ไม่เป็นไรผมเกาะโอ้ยพี่หนามโอ้
ไป
มึงฆ่ากูทำไมเนี่ย
ยังมีหนามด้วยเหรอ
กระโดด
ไปจะไปโอ้โห
เฮ้ยพี่ทำมึงไปได้ไงวะ
โอ้โหเฉินหลง
เฮียมึงก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงผมเอาแล้วมันติดดึงโอเคเอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้วอ๋อ เนี่ยไม่ก่อน
ไอเซ่ซาด
อ้าอู้รอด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 กูรอดพี่โดนมา
จ้ะโอ้จาพนม
โอเคเฮ้ยพี่ติดเฮียลงดีๆลงดีๆนะนี่ไงทำไมนี่พี่จะตายนะ โอเค ก็ไม่ยากนี่หว่าพี่ผมตั้งท่าให้พี่ดีกว่าโอเคเนี่ยผมอยู่ท่าเนี่ยแล้วพี่จับขาผม
บีบอยนะแป๊บนึง
พี่จับขาผมแล้วพี่เวียงตัวไป
ได้
ทำได้ โอเค
บีบอย
นั่นแหละ กดพี่กดจับพื้นไว้จับพื้นไว้จับพื้นไว้โอเค
ประมาณนี้ไปแน่
นั่นแหละมันมีให้จับ
ไป
เอานะเอานะ
ไปดิไปเลยพุ่งพุ่งพุ่งดิ
มันไปไม่ได้อะทำไมมันไม่โดดวะ
พุ่งทะยานดิ
ไม่โดดไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่มันก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ยเอาไอ้ดิ เฮ้ยผมมันได้อยู่นะอันตีเราเมื่อกี้เนี้ย
ได้ อู้เดี๋ยว
ตายแล้วเหรอยังไม่ตายดิพี่ลองโดดดิ
ยัง
โอเคมึงตายแล้วไอ้เหี้ย พี่คำทอดิคำทอคำทอ
ผมหา องศาก่อน
ทำเหี้ยนะ
ไม่ได้
พี่ต้องเก็บใหม่นะถ้าพี่ตายผมก็ไม่ได้กดดันพี่นะแต่ว่าถ้าพี่ตายพี่เริ่มใหม่แค่นั้นเองต้องเก็บใหม่เลย ว่าแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้อ
คุย
โอเคนี่แหละ
โอเคนะ มึงผ่านแล้วมึงกระโดดทำไม เราลองกินกันไปดูก่อนโอเคผมกินมาแล้ว โอเคนะตัวนี้มันต้องกระโดด อุ้ยโยโอ้ อุ้ยติดต้นไม้อุ้ยอ้าวเฮียแล้วพี่โยชิกูเฮ้ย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 
โอ้ชิต
โอเค
จานมาให้ได้มาให้ได้
อ๋อน้อยเดียวพอแล้ว กูว่ามันบังคับไอ้เหี้ย
มันต้องอยู่ไกลกว่านี้แน่เลยว่ะไม่งั้นอุ๊ย
ว้ายเหี้ยกูแรงเกินเหี้ยตัวนี้มันจะข้ามยังไงวะกูงงอ่ะ
โอเค
ไอ้เหี้ยไม่จะได้ทำไมเล่า
กระเถิบขาไปให้มันติดขอบอ่ะแล้วก็เงย45แล้วก็กระโดด อุ้ย
อุ้ย
ได้
ว้าวอุ้ย สัตว์ได้เฉยเลยอย่าลกนะ โอเคโอเคได้อยู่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 นะ อึ๊บ โอ้โอ้
ไปเลย
โอ้โอ้ โอ้กูจะเข้าอยู่แล้วไอ้เหี้ย มึงจะรอดทำไมเอาละตอนนี้ครับโยชิ300ครับเหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นครับตอนนี้ถ้าเขาผ่านไม่ได้แล้วเราก็ได้ผ่านด่านนี้กันแล้วครับพร้อมกับแครอทเขาจะทำได้หรือไม่ครับตั้งท่าเอาแครอทเข้าปากกันเลยตอนนี้กระโดดกลับหลังไปทำไมไม่รู้ครับโอ้ชิบหายแล้วไม่ต้องกลัวครับเอากระโดดไปกระโดดมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย ไอ้เฮียทำได้ไงวะ อุ้ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกใช่ป่ะ มันเหมือนเกมมาริโอเลยไอ้เหี้ยแล้วมึงทีบกูทำไมแล้ว โอ๊ยกูตายเลย
อยากเห็นคนไทยบินได้
นั่นแหละ ทิปพี่ทิป โอเค เห็นไหมกระโดดกระโดดดิพี่มึงไม่กระโดดแล้ว
โอเค
โอเค อ้าวขบวนพี่ ยาพี่ทำคุยเลยอ่ะพี่ทำคุยเลยอ่ะ
ไม่ตาย
พี่ทำคุยเลยอ่ะโอ้โห พี่ทำคุยเลยอ่ะ
โอ้โห
นี่เนี่ยหนามสีขาวมองแม่งเกือบไม่เห็นเนี่ย เฮ้ยทำเหี้ยอะไรนะโอ้ เนี่ยตรงเนี้ยได้ เฮ้ยเหี้ยแล้ว จับผม ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเดี๋ยวผมจะกิ้งนะพี่รอก่อน โอเค เหี้ยว้า
อดทนหน่อยอดทนหน่อยเดี๋ยวช่วย
มึงกิ้งไปเลยกิ้งไปเลยมึงก็กิ้งไปดิมึงกิ้งไปดิเนี่ยเอา
อดทนไว้ ผมช่วยแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้
ให้กูตายเหอะไอ้เหี้ยอ๋อ
ตายอย่าตาย เราต้องไม่ตายเราต้องไม่ตาย
อ๋อกูต้องตายตายเกี่ยวต้องไปตาย
แผลถลอกแค่แผลถลอก
ไปด้วยกันนี่แหละ โอ้โห โอเค เห็นไหมมันไม่ได้ยากอะไรเลยโอเคไปก่อนไปก่อนไปก่อนให้มันไปก่อนเราไปด้วยเราไปกับมันอะ ต้องมีอะไรดิ อ๋อ
อ๋อ easy
โอเค
โอ้ย
yeah boy แค่นี้เองผ่านแล้ว
ไอ้แครอทเหี้ย
นี่เพิ่งดันที่12นะเนี่ยพี่มาไปผมพี่ทีมไปเรื่อยสวยโอเคเรามาด้วยกันเลย ผมตามพี่เอง แล้วมึงจะถีบกูทำไมตรงเนี้ยมันตายได้นะมันบอกเราต้องกระโดด
ใช่
เพราะว่าเรากระโดดไปพร้อมกันดีกว่าเรากดตัว C ไว้กดตัว C คุย
โอ้
โอ
จาน้ไม่รอดว่ะ
แจ๋ว กูเนี่ยไม่รอดไอ้เหี้ยเอางี้เราลายจะต้องเกาะไปด้วยกันเลย
ไป
ผมเกาะอ่ะพี่กิ้งไปพี่กิ้งไป
ใช่ โอเค
โอเค
เดี๋ยวจานทักกิ้งมันจะเงิบ
กิ้ง ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมีด้วยเหรอวะตัวนี้ม้วนไปเลยก็ได้นะม้วนไปเลย
โอเครอก่อนรอก่อนรอก่อน
โอเคโอเคพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันโอเค
จับแล้วจับแล้ว โอเค
เกาะไว้เกาะไว้
โอ้
โอ้ย
เอ้
สวยจัดสวยจัด
นี่คือทีมเวิร์คของเรา
มันคือทีมเวิร์กของเราสีชมพูเอ้ยสีชมพูและสี yellow ที่เป็นคนดีโอเค you กอตูนไอ
อุ้ยเฮียไปอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วกูล่ะอย่ามึงอยู่นิ่งๆเลยมึงอยู่นิ่งเลยเดี๋ยวกูพาไปเองดูพาไปเอง เอ้าเหี้ยละเฮ้ย โอเคท่านี้แหละ
โอเค บีบอย
เอ๊ะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ก็เหี้ยแล้ว
balance control
เฮ้ยทำไมมันตีลังกาวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
จับไว้จับไว้จับไว้ต้องจับไว้ต้องจับไว้
ไม่ มันต้องไอ้นี่ปล่อยผมก่อนปล่อยผมปล่อย
ไปแล้ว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 
เร็ว
ไปแล้ว
โอเคกอพี่กอพี่กอ พี่กอ กอพี่กอ
เกาะอยู่เกาะอยู่เกาะอยู่
กอ
ทำไมวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้แม่ง
มันต้องถ่วง
เฮ้ยเหี้ย
ผมว่ามันต้องถ่วงหน้าถ่วงหลังแน่เลย
กู มัน ไอ้เหี้ยมันต้องตาเขาตากอยไอ้เหี้ยน้ำตาไหลดิสัตว์เลย
มาละ นี่ต้อง control ตัวเองอ้าว
ผมทีไม่ได้
โอ้ยไม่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 
ถ้าผมนี่มันจะเป็นอย่างนี้ ผมนี่มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
โอเค control มาเลยเนี่ยแหละ control อยู่เอาอยู่เอาอยู่ แป๊บนึงแป๊บนึงจานอย่าเพิ่งอย่าดีดนะ
ไอ้เหี้ยนี่เขาโทษอยู่กูไม่ไหวแล้วไอ้
Let's go let's go
โอ้ ไอ้เหี้ย เกมไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ยเหี้ยกูร้องไห้เลยไอ้สัตว์เอ้ย
โอเค รออยู่รออยู่รออยู่ ผม control ตัวเองอยู่
โอเคโอเคโอเค
โอ้ย
ไม่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เลยดีๆ
นิดเดียวก่อน ตายเยอะ
อุ้ย พึ่งโอเค
อยู่นี่ก่อนอยู่นี่อยู่นี่
balance balance อยู่ผม balance อยู่ผม
โอเค
balance อยู่ทรงตัวทรงตัวอย่างอภินิหารดูทรงตัวอยู่
ไอ้เหี้ย มาลาด
โอเค
โอ
สวยงามไปเลย
เคปล่อยอย่าเพิ่งอย่าหยุดหยุดโอ้ยหยุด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 โอ้พี่มาดิมาดิรีบมาดิ
ยัง อย่าไป
โอเค
นี่ไง control
โอ้ตัวยังไงวะโอเคเนี่ย
โอเค เดินหน้าเดินหน้าเต็มกำลังจาน เดินหน้าอุ้ย
อ๋อเออว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเบรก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 
หาจังหวะอยู่
มันยกล้อเฮ้ยไปแล้วพี่
แม่ง
เหี้ยกูรอดแล้ว โอ้ เราไม่ต้องลองแล้วทฤษฎีตอนนี้ต้องภาคปฏิบัติแล้ว
โอเค เบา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 ใจเย็นเย็น
เอาแล้วนะ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
อ๋อพี่ลองเบรกพี่เบรกพี่ขึ้นฟ้าก็ลอยขึ้นฟ้าโอเคเฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่เฮ้ยสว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 ย
ปวดอยู่ ได้อยู่อ๋อ นี่แหละตรง
สวยสวยก็เฮียแล้วสวยก็เฮียแล้ว
แล้วเป็นเหี้ยอะไรต้องคว่ำอะไรขนาดนั้นล่ะนะ
กูเอ้ยมันจะดีอยู่แล้วไอ้
โอเค
โอเค
เนี่ยแหละ
ลองดูดิ
เดินหน้าแล้วเอ้ย balance
เอ๊ะเอาวะ
control
control control
ได้อยู่ได้อยู่
ความเหมือนเดิม ความเหมือนเดิมหรือเปล่าเฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้อยู่ ทีบ
พี่กิ้งพี่อย่าปล่อยคอผมพี่ปล่อยคอผมมันติดพี่มันติดพี่มันติดพี่โอเค
แป๊บนึง ผม อ้วนเกินไป
โอเคโอเคเกาะไว้นะโอเคผมทีมแล้วไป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 เฮ้ยเบรกก่อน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 พี่ลงไปพี่ลงไปเร็วพี่ลงไปเร็วพี่ลงไปเร็วไม่ต้องอันนี้ก็ได้เอาอย่างเงี้ยแหละกูเตรียมอยู่กูนี่อยู่
โอเค แครอทเอาปะ ดันไปเลยดันไปเลยดันน้ำแข็งไปเลยนั่นแหละ
เร็วพี่ โอเคผมไปแล้วพี่กิ้งมาเลยอ๋อ ผ่านแล้ว ข่วยเอ้ยผ่านแล้วเว้ย เฮียแม่ง